สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นะคะงานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พิธีนะคะ แล้วก็นิดกับกลุ่มแม่บ้านนะคะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เก็บของนะคะ ล้างนะคะ แล้วก็จะเตรียมส่งของนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานแม่บ้านนะคะ ทีมงานบ้านซอนะคะ หมู่ 13 แม่บ้านหมู่ 13 นะคะ งานก็จะอยู่หมู่ 13 นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ แม่บ้านหมู่ 13 นะคะ ที่มาช่วยงานนะ ทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดีนะคะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากๆ นะคะ ร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้เราก็มาล้างจานนะคะ เก็บอุปกรณ์ส่งนะคะ เพราะว่าเป็นของกองทุนหมู่บ้านนะคะ ของชาวบ้านเป็นของกลางนะคะ สำหรับถ้วยชามนะคะ เราก็ยืมมานะคะ มีค่าเช่าแล้วก็มีรายได้ให้กับหมู่บ้านด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทีมงานบ้านซอทุกท่านนะคะ
ยายอยากอยู่สูงอะ ยายไม่อยากอยู่ข้างล่าง มันเปื้อน
ออกมานอกตาเด้อ กิโล กิโล กิโล
อานาตี นาตีคือโต๊ะค้างโดนแท้
ฟังแน่ปลาเก๋าเกินใจ
นาตีโต๊ะค้างโดนแท้ เจ้าที่มันแรงเด้อ
ลมอยู่
ถ้าไม่ดีไม่กินเขา ถ้าไม่เขา
เจ้าโดนแท้วะติ๊ก
แห้งทำใดกันก็เป็นหยัง มันอยู่นี่ล่ะ มันจะไปหม่องอื่น ไปหม่องอื่นบ่ได้เด้ เบิ่งหม่องใดกันแล้ว
อย่าลอยไปบ้านม่วงดูเลยเด้อ
บ่เป็นหยัง ผู้ชายมีไผแน่ มีดองพร้อม เป็นหยัง ได้ยินบ่ ถ้าว่าเป็นแนวนี้ จื่อไว้หมดล่ะ
กินน้ำกันเด้อ กินน้ำกัน
ใกล้แล้วนะคะ
ง่ายเนาะ มันยากนะผู้เฒ่า มาได้ ว้าย นั่งไอ้นี่อะไรได้มากกว่า ว้าย
ปล่อยส่งว่าทันเลยเนาะนะ เพราะว่าของเรามันมาตรฐานเด้ เราถักแม่นเนาะ อันคนถักบ่แม่น ถักที่หลายเขาจะตอบ ว่าเขาเป็นโจทย์เนาะ โจทย์ไปไหนก็ได้ แล้วชนชนไอ้ยังกูหายเนาะ เรียนมาเนาะ เรียนให้ได้ก่อนนะ ฮะ เฮ้ย ขายอยู่เฮ้ย นาทีเท่าไหร่ 15 3 3 4 5 สองคนไปนี่เลย กิจกรรม กิจกรรมบ้าน มันเป็นอะไรกัน คือประหยัดได้ร้อน เราทำงาน เอา นิตยาเข้าไปลงโทรศัพท์เย็นลงไปถ่ายลงมา ไปถ่ายคลิปเดียว ไปถ่าย ก็เนี่ยปนกันก็เริ่มจีลืมแล้วไป เพราะว่าถ้าเอาคลิปลงคลิปเดียวไปลงคลิปลืมได้เลยเนาะ ถ้าใจดีมันไหม มันเสียหายเนาะ เอาไปช่างอะไรไหน ไม่ มันคุยแล้วนี่ มันยังเร็วเลย เดี๋ยวมันจะลืม เรื่องอะไรที่นั่น ไม่ย้อนแต่ว่าเจ้าไม่ไปไหน มาในข้างว่าเป็นกระเป๋าเงินตราเอง โอ้ย ไปหอดไปจะมี เอา เจ้าบ้านแม่ไปเป็นจะมี ว่าคนเห็น อ้าว บ้านใจ เอา ซื้อของด้วยว่ะ กระเป๋าเงิน โอ้โห มาร้านนี้เดี๋ยวมันไปเย็น เราเก็บมัน มันกองของเราไปโทร ของมัน เราข้ามได้
มันถือมันก็ยังถ่าย เออ มันก็ไปจุ่มเด้อ
เอาหยังจังได๋ เดี๋ยวนี้เบิ่งก็ด่า มือมันดัง
เช็ดนะคะ ถ้วยจาน ส่วนเรายืมมาจากส่วนกลางนะคะ เราก็จะเช็คแล้วก็เอาไปส่งส่วนกลางนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทีมงานบ้านสอนะคะ ทีมงานบ้านสอฤาษีหมู่ 13 นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ โอ้ย แม่งานนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณพี่คะ
เหนื่อย ง่วงนอน
ค่ะ ก็ขอขอบคุณทีมงานบ้านซอหมู่ 13 มากๆ เลยนะคะ ส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ค่ะ นิดนะคะ ในตัวแทนนะคะ ในนามนะคะ ตัวแทนเจ้าภาพก็ขอขอบคุณแม่บ้านหมู่ 13 ทุกคนนะคะ ที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ